ขอกลับมาสู่พื้นฐานนะครับ เรื่อง Power State แล้วก็ Power Management นะครับ ตัว Sequence Power Sequence ลำดับการ จ่ายไฟและการบูตนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะ ไฟจ่ายเข้ามาหมดนะครับ แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้ไง นะครับ ไฟจ่ายเข้านะ นี่มีเสียงนะครับ เสียงเตือนจาก BIOS นะครับไม่ครบ นี่ ก็มีเสียงเตือนอีกนะครับ เป็นอะไรวะ เครื่อง เปิดติดไม่มีภาพนะครับ ตัวนี้ กินกระแสปกตินะครับ เสียงเตือนตลอด อันนี้เอาไมค์ ปิดมัน เปิดไมค์ ครับ อาการดังกล่าวหายแวบไปแต่ภาพก็ยังไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ เราต้องกลับมาสู่พื้นฐานนะครับ ตัวนี้เพราะงั้นเราก็จะไปต่อกันไม่ได้เลยนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าช่างเขาจะบอกว่า BIOS มีปัญหาหรือ Super I/O มีปัญหานะครับทำไมเขาต้องคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลองไป ติดตามกันดูนะครับ ขอกลับคืนสู่พื้นฐานดั้งเดิมนะครับ สมมุติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับโน้ตบุ๊กหรือจะเป็น PC ก็ตามนะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดปุ๊บกดปุ่มขึ้นมานะครับ มันก็จะเริ่มมีการบูตนะครับ มีเสียงดังตึ๊ดนะครับเรามีไฟกระพริบที่คีย์บอร์ดนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัว ปกติใช่ไหมครับ ก็คือขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเครื่องนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ย ระบบตัว Windows นะครับ ตัวแกนระบบหลักของเขาเนี่ยจะมีการ นะครับ บริหารจัดการเรื่องพลังงานนะไม่ให้ใช้ พลังงานจนมากไปนะฮะ เขาจึงเรียกว่า power management นะครับ แล้วก็เขาจะกำหนดให้ มีทั้งหมดอยู่ 6 ระดับนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าไอ้เจ้า 6 ระดับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ จะอธิบายตั้งแต่ เครื่อง เปิดนะครับ เปิดปกตินะคุณดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย ครับช่องกระชอนซ่อมได้อย่างเงี้ยนะครับ มันกำหนดให้เป็นสถานะคือ working state นะครับ คือเครื่องเปิดทำงานปกตินะครับ นี่คือ state แรกนะครับ คือเป็น state 0นะครับ เขากำหนดไว้เป็นอย่างนี้นะครับไอ้เจ้าตัว S พวกนี้ S0 S1 S2 S3 S4 และ S5 เนี่ย อาจจะไม่มีความสำคัญกับช่างที่เราซ่อมนะครับ แต่ว่าปรากฏว่าไอ้ S พวกนี้มันไปปรากฏอยู่ใน schematic diagram นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ว่าถ้าคุณไปเปิดใน schematic diagram เนี่ย อยู่ดีก็บอก S3 S5 แล้ว ครับแล้วอยู่ดีเขาก็ ขึ้นตารางนะครับ S3 เอา S0 S ข้ามมา S3 เลยเอาอะไรใช่ไหมและ S1 S2 ไปไหนนะครับตอนนี้เขาปูพื้นมาก่อนแล้วนะครับเขาลืม ข้ามตรงนั้นไปนะครับเขาอธิบายเรื่อง schematic ของเขาอย่างเดียวเลยนะครับอธิบายต่อนะครับ S0 ก็คือเครื่องเปิดพร้อมที่จะทำงานนะครับเราก็คีย์อะไรไปตามปกติจะเล่น Facebook YouTube หรืออะไรฟังเพลงก็ไปเรื่อยไปนะครับ ทีนี้พอมา เราไม่ได้ทำงานนะครับเราไปกินกาแฟไปกินข้าวอะไรเงี้ย เครื่องจะเข้าสู่สภาวะเริ่มเข้าสภาวะ standby นะครับ นะฮะ จอมันจะเริ่มดับนะฮะแล้วก็ CPU มันจะทำงานน้อยลงบางทีก็หยุดทำงานเลยนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของตัว Sleep Mode นะฮะ แต่ว่าข้างในมันยังทำงานอยู่ครับอุณหภูมิครับภายในยังร้อนอยู่นะครับมันแค่พักเฉยๆครับอุณหภูมิทางด้าน CPU เนี่ยก็ยังเห็นนะครับอุณหภูมิสูงอยู่ลดมาบ้างนิดหน่อยพัดลมยังทำงานอยู่ ตัวนี้มันอยู่ในลักษณะเป็น Sleep Mode อยู่ช่วงประมาณ S2 นะครับ S2 S3 อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันไปไฟมันจะดับกับหมดเลยนะครับจะมีไฟติดอยู่ดวงเดียวนะครับผม ดูนะครับอุณหภูมิมันจะเริ่มทำงานน้อยลงแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะของ Sleep Mode แล้วครับ พลังงานจะลดลงมาเรื่อยๆครับมีกระพริบกระพริบอยู่ดวงหนึ่งนะครับ ถ้าท่านชาร์จแบตอยู่ก็มันก็จะติดอยู่จะเป็นสีเขียวสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะทำงานน้อยลงนะครับ ความร้อนนะครับที่เกิดจากการทำงานของตัว CPU เองเนี่ยมันจะลดลงนะ คือประหยัดพลังงานประหยัดแบตนะ อุณหภูมิที่จับได้ก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่ามันพักจริงๆนะครับนี่ตรงพัดลม นะครับเรามาดูแถวๆ ตัวเครื่องซิว่ามันลดไหมเมื่อกี้ที่40องศา ครับอยู่ที่ประมาณนี้มันก็จะลดลงมานะเห็นไหมครับว่ามัน นี่คือ sleep mode นะ แต่ไฟยังจ่ายเลี้ยงเครื่องอยู่ นะครับตัวเนี้ย ที่เขามีบอก S3 อะไรเงี้ยครับก็มาจากตรงนี้แหละครับ พวกพัดลมฮาร์ดดิสก์อะไรกำลังทำงานอยู่เนี่ย ทีนี้ นานอีกนิดนึงนะฮะมันจะเป็นแล้วเข้าสู่เรื่องโหมด sleep แล้ว CPU ครับมันก็จะไม่ทำงานนะ แต่ว่ามันจำสถานะอะไรต่างๆเนี่ยคำสั่งอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมาเก็บไว้ในแรม แต่ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวที่มันพร้อมรับคำสั่งเนี่ย มันพร้อมอยู่แล้วนะครับอยู่ในตัว Super I/O เนี่ยถ้าคุณกดอะไรต่ออะไรขึ้นมาปุ๊บมันก็ส่งคำสั่งให้ไป CPU ตื่นขึ้นมา วับขึ้นมาใช่ไหมครับ นั่นก็คือ S2 S3 ทีนี้แหละที่เขาพูดกันบ่อยก็คือมันอยู่ในสถานะที่ตรงSpace to RAM ก็คือ RAM ตัวเนี้ย จะเริ่มทำงานน้อยลงนะครับ น้อยลง มันจะมีแค่ไฟจ่ายให้กับมันนะครับแล้วก็พักจอนะครับ มันจะเริ่มเอาข้อมูลต่างๆจากแรมเนี่ยเริ่มเข้าไปเก็บในฮาร์ดดิสก์นะฮะ ตัวเนี้ย แล้วก็ ปิดโหมดแรมไปครับแรมก็จะไม่ใช้พลังงานนะครับ ฮาร์ดดิสก์ก็ยัง ทำงานอยู่นะครับมันยังหมุนอยู่ ก็คือใน state S4 นะครับ S3 แรมนะครับหยุดทำงาน CPU หยุดทำงานนะครับ แต่ไฟมันยังจ่ายเลี้ยงอยู่นะ ไฟอะตรงนี้อาจจะมีไฟ 3.3 1.2 อะไรเนี่ยมันจะจ่ายเลี้ยงอยู่แต่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ ในตัวแรมเนี่ยจะพลังงานจะน้อย ก็คือมีไฟจ่ายเลี้ยงอยู่พอเข้า state S4 ปั๊บนะครับ ตัวเนี้ย ข้อมูลน่ะจะถูกถ่ายลงฮาร์ดดิสก์แล้วเก็บไว้นะครับ ทีนี้พอมา state S5 นะครับก็คือ soft off ตัวนี้ก็คือ คุณสั่ง shutdown เครื่องอะนะฮะมันเข้าสู่ state S5 แล้วเครื่องมันปิดจริงไหมตัว state S5 เนี่ยมันไม่ได้ปิดจริงนะครับมันแค่ รอพร้อมเปิดใช้นะครับ จะมีไฟมาจ่ายเลี้ยงเนี่ยตรงสวิตช์นะไฟ 3.3 จาก Super I/O เนี่ย นะครับ มันจะมารอตรงนี้อยู่ทีนี้เห็นไหมครับว่า มันมีความสำคัญไงตรงเนี้ยทีเขาจะเขียนเป็นลอยๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาพูดถึงอะไรเอา S3 พูดถึงแรม S5 พูดถึงสภาวะที่ว่า พร้อมเปิดหรือว่าสภาวะ standby นะไฟ 19 โวลต์มา เลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็มีไฟ 3 โวลต์นะครับ standby รอเปิด อยู่ที่ Super I/O หรือ EC นะครับผม นี่ครับก็จึงเป็นสิ่งที่ว่าผมจึงมาแนะนำนะครับ อันเนี้ยอย่างเช่นภาพที่เห็นนี่ฮะ มัน S0 มันเริ่มแต่ CPU ลงมาเลยใช่ไหมนะมันเริ่มพักลงมานะครับ GPU เนี่ยเริ่มพวกจอเจอเนี่ยจะดับนะครับ North Bridge South Bridge นะฮะ ทีนี้ก็มีตัวแรมนะฮะก็คือส่วน S3 แรมเริ่มพักนะครับ Hard Disk มันก็จะเริ่ม เก็บข้อมูลนะเก็บข้อมูลจากแรมมาเนี่ยมันจะพักในตัวมัน ทีนี้จะถูกสั่งโดยใครที่ถ้ามันจะเปิดอ่ะก็คือตัว EC ที่ต่อกับคีย์บอร์ดอยู่นะครับเห็นไหมที่คุณแบบเอาเมาส์หรือเอาอะไรไปกดมันอ่ะ EC จะสั่งเปิดหมดเลยนะครับนี่ไงมันถึงสำคัญไง นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมา down มาถึงตรง เนี้ย ถ้าเราสั่งกด shutdown นะครับ นะ ตัวระบบก็จะถูกปิดลงนะครับ นี่ครับคือความสำคัญของตัว Power Management หรือว่าเจ้า State นะครับ นี่ก็เป็นอธิบายแบบว่าอันนี้จะเป็นบล็อกของจะรุ่นเก่านะครับเนี่ยผมอธิบายบล็อกรุ่นเก่าอยู่นะ ไม่อยากจะข้ามตัวที่ว่าเป็น schematic หรือว่าเป็นบล็อกรุ่นใหม่ๆนะครับ มันจะมีน้อยลงนะครับบล็อกมันจะน้อยลงมันจะรวมกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นคล้ายๆเป็นรูป เป็นบล็อกนะเป็นบล็อก เหมือนกันนะครับเพียงแต่เขาทำเขียนเป็นสี่เหลี่ยมไม่ได้เขียนเป็นภาพแบบผมนะครับ ข้างบนจะเป็นอะไร CPU อันนี้มีเริ่มมีการ ลดรูปนะฮะ จาก North Bridge นะครับเขาก็ไปติดต่อกับ CPU โดยตรงเลยนะมันจะทำงานเร็วมากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาเจ้า เอา North Bridge กับ South Bridge มารวมกันนะครับ เขาจะเรียกอะไร PCH ใช่ไหม มันก็มาต่อกับไอ้พวก USB นะครับ ซาว นะครับสล็อตพวก บลูทูธอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมารวมกันอยู่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell นะครับก็จะมารวมอยู่ไอ้ PCH ตัวเนี้ย บางครั้งเราเปิดในเครื่องเราจะเห็นว่ามันมีแค่ชิปแค่ น้อยมากครับตัว2ตัวนะครับ มันจะเล็กลงนะครับแต่ราคาไม่เล็กนะครับ เวลามันเสียเนี่ยถ้ามันเสียในส่วนใดส่วนหนึ่งของ USB เนี่ย ถึงก็ต้องเปลี่ยนชิปเลยนะครับตัวเนี้ย ก็บางที มันจะซ่อมยากขึ้นครับ ไอ้พวกโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยครับ ในความรู้สึกของผมนะถ้าเกิดมันมาเสียเกี่ยวกับเรื่องพวก I/O เนี่ย บางทีอ่ะ ก็ต้องเรียกว่าต้องคืนเครื่องเขาเลยครับเพราะว่าบางครั้งเราไม่พร้อมนะครับที่จะ ทำตรงนี้แล้วก็จะเสี่ยงเลยนะครับตรงเนี้ย ถ้าเรายังไม่เก่งพอนะเพราะว่าคงจะ มีความเสี่ยงสูงนะครับในการที่จะยกชิปไอ้เจ้า PCH พวกเนี้ยบางครั้งมันมีการเขียนซอฟต์แวร์เข้ามาในอัดเข้ามาในตัวมันอีกนะครับ นะทีนี้ก็ มันจะชอบมารวมกันเป็นนี้เป็นชิป เห็นไหมครับเป็นชิปเนี่ย Everything Jingle Bell อยู่นี้หมดนะฮะ อย่าได้เสียนะโอ้โหเป็นเรื่องเลยนะ มันจะถูกมันถูกก็จริงจะทำงานเร็วถูกเพราะว่า มันติดต่อกันโดยตรงไง มันจะเร็วนะครับเครื่องสมัยใหม่เนี่ย แต่สุดท้ายเนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็คือไอ้เจ้าหลักการเดิมๆเนี่ยครับมันก็มี CPU North Bridge ดูแลกับสล็อตแรมนะครับแล้วก็มี South Bridge ติดต่อกับเจ้าพวก I/O ต่างๆมี Super I/O มี Flash ROM BIOS อันนี้เป็นเรื่องรุ่นเก่าแต่ใหม่ๆเนี่ยมันมารวมหมดแล้วนะครับ ก็ บางที การซ่อมนะครับบางทีเราซ่อมเฉพาะเรื่องพักจ่ายไฟเราก็จะแย่แล้วนะครับเราก็มาเจอกับไอ้พวก ซอฟต์แวร์ที่มันอัดอยู่ในตัว PCH นะครับตรงนี้เราก็จะต้องศึกษาหนักหน่อยนะครับ อันนี้สำหรับที่ผมจะเล่าเป็นพื้นฐานนะครับ ทีนี้มาต่อด้วยPower Sequence นะครับเรื่องไฟ สำคัญเลย เนี่ยเขาจะเขียนเอาเป็นยังไงก็ยึกก็ยึก เป็นทำแค่ทำลายไง อันแรกนะครับเขาจะเขียนเป็นเขาจะไม่ได้บายแบบนี้นะนี่ผมมาลองแกะมาอธิบายดูนะครับ มา AC in เข้ามานะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะมีไฟ ครับมันจะมี IC ตัวหนึ่งอ่ะหลังจากไฟ 19 โวลต์มาน่ะเขาเรียกว่าไฟ LDO นะ ไฟ 5 โวลต์ไฟ 3.3 น่ะ มันจะผลิตขึ้นมานะครับ เป็นกระแสต่ำๆเนี่ยไปเลี้ยงเพื่อ EC นะครับ เพื่อจะรอเปิดเครื่องนะครับตรงเนี้ยไฟ 19 มาไฟ 3 โวลต์ไฟ 5 โวลต์มารอ อยู่ตรงสวิตช์นะครับแล้วก็มาจ่ายเลี้ยงให้กับตรง Super I/O นะครับหรือ EC พอช่วงเรากดนะครับมันก็ EC ทำงานนะครับ EC ทำงานมันก็จะส่งสัญญาณนะครับ เป็นตัว DNSP W on นะครับไป นี่ครับเห็นไหม S5 on มาเนี่ยคุณจะเห็นมี S5 on หรือ S5 นะครับ ก็คือตัวท้ายสุดนะก็คือตัวระบบมันจะเริ่มเปิดไฟ นะครับ คือไป enable ให้กับตัว IC พวก PWM นะครับทั้งหลายนะครับ เป็น switching นะครับผลิตไฟจ่ายให้กับ ตัว CPU ตัว RAM นะครับหรือตัว Hard Disk ตัว USB ต่างๆเนี่ย เขาก็จะเริ่ม ทำงาน นะครับ เรียงลำดับกันมานะครับเรียงลำดับกันมา หลังจากนั้นเนี่ย พอมันพร้อมเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณกลับมาให้ EC ว่า ทำงานได้แล้วนะอะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันเรียงกันมานี้เฮ้ยเขาเขียนแล้วก็มีความหมายนะ อันดับบนเนี่ยคืออันดับสูงสุดก็คือไฟ 19 โวลต์มาไฟ standby นะครับแต่แล้วก็มาที่ Super I/O เปิดนะครับ Super I/O จะไปเปิดครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับโดยผ่านทาง PWM นะครับเป็นผลิตสัญญาณไฟออกไปนะครับ แรงไฟออกไป เพื่อที่จะไปจ่ายเลี้ยง ระบบต่างๆให้ทำงานนะครับพอไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์มันพร้อมเนี่ย นะครับในตัว IC เขาก็จะส่งสัญญาณกลับมาเป็น power good นะครับกลับมาให้กับ EC รับรู้ว่า พร้อมแล้วนะครับ ในกรณีที่มัน ไม่ส่งกลับมานะครับ มันก็จะร้องอย่างที่ต้นคลิปนะครับ แต่ที่ต้องไปหาว่ามัน ตัวไหนไม่ส่งนะครับนี่ครับก็คือจะต้องไปค้นนะครับ ว่ามันเป็นภาคอะไรอย่างที่เขาบอกก็คือตัวนี้มันเป็นอยู่ขึ้นกับ ที่มันร้องเนี่ย EC มันเตือนนะครับมันอยู่ในช่วง state S3 ก็คือมันไปติดต่อกับแรมนะครับแรมกับ ROM มันผ่านไปไม่ได้ไงที่เห็นเขาบอกว่าเขา เอาทำความสะอาดแรมนะครับ ว่า เอามาขัดมั่งอะไรมั่งนะครับให้สัญญาณมันเดินดีนะครับ ก็ใช่นะครับไปตรงกันแล้วทีหรือว่าจะไปอะไร flash BIOS ใช่ไหมก็เป็นตัว ROM เงี้ยก็คือมาอยู่เนี่ยมาตายก็คือมันไม่ส่งสัญญาณให้กับ EC อ่ะ EC เลยฟ้องนะครับเป็นสัญญาณบีบออกมานะครับ นี่คือตัวนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญในการวิเคราะห์นะครับว่า เปิดติดไม่ขึ้นภาพเนี่ยแสดงว่ามันมีไฟจ่ายเลี้ยงกับทั้งหมดแล้วแต่ปรากฏว่า อันดับแรกคือสัญญาณไม่ส่งมา อันดับที่ 2 หรือ ตัวซอฟต์แวร์ที่มันอยู่ใน ROM หรือในแรมที่มันอยู่ใน EC ก็ดี หรือในส่วนของแรม ในส่วนของ SPI BIOS เนี่ยมันเสียนะครับ เขาจึงมีการแฟลชกันนะครับ